นักปฏิบัติธรรมต้องรู้จัก จิตใจตนเอง ว่ามันเป็นกุศลหรืออกุศล อย่างเช่น กุศลบางครั้งก็จะเกิดราคะ ราคะก็ครอบงำ บางครั้งก็เกิดโทสะก็ครอบงำ บางครั้งก็มีโมหะ อกุศลเหล่านี้นี่เราต้องรู้ทัน แต่ตกเป็นทาสของมัน ถ้าตกเป็นทาสของมันแล้วก็มันจะเพิ่มกำลัง คือเพิ่มกำลังไปในจิต ของเรานั่นแหละให้มีกำลังมากขึ้น อย่างเช่น เราเพ้อโกรธ หรือหงุดหงิดเล็กน้อย ไม่ใช่ไม่เสียหายไม่เสียหาย มันสั่งสมกำลังของโทสะไว้ในใจเรา อย่างเช่น บางคนเป็นคนชอบหงุดหงิดปฏิฆะ ตื่นมาก็อารมณ์ไม่ดีแล้วปฏิฆะขัดเคืองตั้งแต่ในครอบครัว แต่ไม่รู้สึกตัว โกรธเล็กๆน้อยๆอยู่ในใจนะแต่ไม่แสดงออก ไม่พอใจคนโน้นคนนี้ จิตใจก็อึมครึมอึมครึมอยู่ด้วยโทสะ ร้อนเป็นทุกข์ แม้แต่มาปฏิบัติธรรม ก็ยังไม่รู้สึกตัวตัวเองเนี่ย ถูกโทสะเผาไหม้อยู่ อยู่บ้านก็ไม่รู้อยู่วัดก็ไม่รู้แต่ก็ปฏิบัติธรรม และยังไม่รู้ด้วยว่าโทสะนั้นเป็นอกุศล บางทีไปถือศีลแปดเขา เป็นอาทิตย์ ก็ผ่านไปได้ด้วยดี แต่สรุปแล้วใน กิจกรรมที่มาปฏิบัติธรรมบางคนก็อยู่ในอำนาจของโทสะตลอดเลยไม่เคยสางซาเลย โดยเจ้าตัวไม่รู้สึกตัว แต่ก็เข้าใจตัวเอง ได้มาปฏิบัติธรรมแล้ว ดีแล้วนี่ แต่ว่าโดยธรรมแล้วมันไม่ดีหรอกเพราะว่า ถึงจะมาอยู่วัดมาถือศีลแต่ถ้ายังมีโทสะครอบงำอยู่ ใจมันยังไม่ดี มันก็ยังเป็นอกุศลอยู่ อย่างนี้ใช้ไม่ได้ ปฏิบัติธรรมยังไงไม่เจริญ บุคคลชนิดน่าสงสาร ท่านพระอาจารย์จึง กล่าวว่าให้รู้ จิตใจตนเองว่ามันเป็นกุศล เป็นกุศล หรือมันเป็นอกุศล ที่พูดเช่นนี้เพราะเห็นนักปฏิบัติธรรมนะ เห็นมาเยอะ คือไม่รู้จักจริตตัวเอง เพราะมันชินไง มันชิน อย่างเช่นพวกโทสะจริตนี่ก็ มันโกรธมาหลายปีแล้ว โดยเฉพาะผู้หญิง อาการงอนอย่างเงี้ย บางคนงอนได้แฟนอันนั้นโทสะนั่นน่ะ บางคนงอนทุกวันเลยนั่นแหละกำลัง สั่งสมโทสะเพื่อไปเกิดเป็นสัตว์นรก งอนแฟน เนี่ยงอนคนนั้นงอนคนนี้เอาแต่ใจ นั่นให้รู้เลยจิตเป็นอกุศล เป็นจริตสายโทสะ ไม่พอใจ นั่นแหละ ไม่พอใจขัดเคืองโลภปฏิฆะ โกรธในใจหรือว่าความโกรธ ถ้าคิดจะทำร้ายหรือว่าโทสะ ถ้าจองเวรเขาไม่เลิกลาก็เราพยาบาท อันนี้ยกตัวอย่างให้ชาวพุทธได้เห็นว่า บางคนนะไม่รู้จักเลยนะว่าเป็นกุศล หรืออกุศลอย่างเช่นความโกรธนะ ก็เลยปฏิบัติธรรมไม่เจริญ ว่าเป็นคนนิสัยขี้โกรธ อยู่บ้านก็โกรธมาวัดก็นิสัยเดิมแหละทีนี้ มาวัดก็ขัดเคือง เกิดเคืองบุคคลสถานที่ บางทีทำอาจารย์ธรรมะไปมั่วไปหมดเลย แล้วก็ไม่รู้สึก ไม่รู้สึกว่าตัวเองอ่ะจิตเป็นอกุศลด้วยนะ เพราะมันชิน เนี่ยน่าสงสารมาก สั่งสมแต่โทสะมันได้อะไร ก็ได้แต่โทสะนั่นแหละ จากหงุดหงิดเล็กน้อยสั่งสมไปบ่อยๆกลายเป็นความโกรธ นานๆก็เป็นโทสะนานๆก็เป็นพยาบาท เราสังเกตไหมคนแก่ขี้บ่น พวกผู้ใหญ่ขี้บ่นขี้โกรธโมโหให้ลูกหลานอ่ะทำอะไรไม่ถูกใจก็ เกิดความโกรธ ทีแรกเขาก็ส่วนมากไม่เป็นอย่างนั้นหรอกตอนเป็นเด็กก็ยังไม่มีมาก พอโกรธวันละนิดวันละหน่อยมาสั่งสมพอแก่โตมาจริต ท่วมจิตท่วมใจ วันไหนไม่ได้ไม่ได้ด่าลูกไม่ได้ด่าหลานอยู่ไม่ได้ แถมยังเข้าใจอีกว่าการด่าลูกด่าหลานการตะคอกคนนั้นตะคอกคนนี้ เป็นเรื่องธรรมดา เพราะชีวิตเขาอยู่กับอกุศลมาตั้ง หลายปีแล้วมันเลยไม่เห็นโทษนะ เมื่อมาปฏิบัติ เริ่มปฏิบัติธรรมก็ไปไม่รอดนะพวกนี้ มาวัดก็ขัดเคืองเพื่อน ขัดเคืองต่อกิจกรรม อะไรไม่ถูกใจก็โกรธเอาเก็บไว้ในใจแหละ ถึงไม่แสดงมาก็โกรธ อย่างเช่นมาปฏิบัติธรรมไม่ชอบเพื่อนสักคนก็ หงุดหงิดในใจอ่ะ มีปฏิฆะขัดเคือง ตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้นะเพราะว่า มันเป็นอกุศล เป็นปฏิฆะก็ดีโทสะก็ดี สายกิเลสสายโกรธเนี่ย คือมันเป็นทุกข์ สังเกตไหมมันเป็นทุกข์ เมื่อเป็นทุกข์มันก็สับกระส่ายจิตใจก็ดิ้นพล่าน มันไม่มีความสุข เมื่อไม่มีความสุขไปเดินจงกรมก็หงุดหงิดไปนั่งก็หงุดหงิดนั่งก็ได้แป๊บเดียวก็ลุกหนีเดินก็ได้แป๊บเดียวก็ เลิก เพราะว่ามันไม่มีความสุขเพราะไฟโทสะ มันเผาใจอยู่ แต่ก็ไม่รู้ตัวเองว่ามีไฟโทสะอีกนะบางคน เพราะมันเป็นโทสะจริตมานาน นี่คือปัญหาน่าสงสาร บางคนก็อยากบรรลุธรรม อยากรู้อยากบรรลุทุกคนนั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่าธรรมคืออะไรจะทำยังไง ถ้าอยากบรรลุธรรมก็ หลักโอวาทปาติโมกข์ หนึ่งไม่ทำบาปทั้งปวงอย่างเช่นมันจะโกรธไม่โกรธเลย สองทำกุศลให้ถึงพร้อม เจริญเมตตามากๆเจริญสติสมาธิจนปัญญาเกิดก็บรรลุไป จิตก็ขาวรอบ ดังการที่เป็นคนที่โกรธอยู่อย่างเงี้ย ที่หงุดหงิดอยู่อย่างเงี้ย มันก็ไม่เข้าหลักคำสอน อย่างนี้ข้อที่หนึ่งไม่ทำบาปทั้งปวงอ่ะ สัพพปาปัสสะกระนังการไม่ทำบาปทั้งปวง การหงุดหงิดนั่นแหละตัวบาป โกรธนั่นก็ตัวบาปนินทาก็ตัวบาปน้อยใจก็ตัวบาป งอนก็ตัวบาปนั่นแหละ ถ้าใครมีพวกนี้บ่อยๆในแต่ละวันแต่ละวันนั่นแหละสั่งสม กำลัง สร้างเส้นทางไปนรก แม้แต่อยู่ในปัจจุบันก็เป็นทุกข์ ปฏิบัติธรรมไม่เจริญเลย อันนี้ยกตัวอย่าง กิเลส เอาโทสะเป็นตัวอย่างก็เห็นง่ายและเป็นกันเยอะในยุคปัจจุบัน วิธีแก้ ถ้าพวกโทสะนี่ วิธีง่ายๆให้รู้ทัน อย่างเช่นเราเจริญสติปัฏฐานสี่อยู่มันโกรธมารู้ พอรู้เนี่ยถ้าสติมีกำลังมันดับเองนะไม่ต้องไปละมัน พอเรารู้เลยโทสะจะดับไปเลยดับแวบหายไปเลย โกรธเองรู้ทันมันก็ดับ เพราะว่า สติมันตื่นรู้ขึ้นมาเนี่ยพยาบาทวิตกมันดับไป โทสะก็ต้องดับ ไม่ต้องไปดับมันก็ดับ นั้นพวกโทสะได้แก้ก็ต้องรู้ให้ทัน แต่ปัญหาหลายๆคนน่ะ ให้รู้ทันก็จริงแต่มันทำไม่ได้ มันรู้ทันน่ะน้อย แต่รู้ไม่ทันน่ะมาก บางทีรู้ทันก็ไม่ดับเพราะว่ากำลังของสติสมาธิมันน้อย ถึงมันดับก็ดับเป็นบางครั้ง แต่โกรธ ความโกรธครอบงำน่ะมีในแต่ละวันเยอะกว่าเยอะกว่ารู้ทัน อย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้เพราะอะไร ถ้าโกรธมาก มันก็สั่งสมกิเลสเข้าไปมาก ส่วนการรู้ทันน่ะมันก็ยับยั้งไม่ให้กิเลสเข้าไปฝังข้างในและมันก็จะ ลดกำลังของมันลงบ้าง แต่ถ้ารู้ทันน้อยโกรธมากมันก็ไม่ได้ผล ก็ยิ่งโกรธหนักกว่าเดิมอีก เพราะสติไม่ทัน ถ้าสติไม่ทันนี่ ก็ต้องลดระดับลงมาที่ แผ่เมตตา ไม่ใช่ระดับเราไปดูรู้จิตรู้ไปแต่ให้แผ่เมตตาเพิ่ม การแผ่เมตตาเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำง่ายง่ายกว่าดูจิต สำหรับคนที่สติอ่อนนะ ทำไมแผ่เมตตา โทสะมันจึงลด ลดลงลดลงจนหายไปเลย เราต้องมาดูเหตุว่าโทสะนั้นมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากพยาบาทวิตก พยาบาทวิตกคืออะไร วิตกคือคิดนั่นแหละ คิดไปในเรื่องที่จะให้เกิดพยาบาทเรื่องพยาบาทวิตก คือคิดเพ่งโทษคนอื่นตำหนิคนอื่นว่าร้ายคนอื่นในใจนั่นแหละ เราลองนึกดูตอนนี้ก็ได้นึกถึงใครในแง่ไม่ดีมันจะโกรธขึ้นทันทีเลย เราเห็นว่าพยาบาทวิตกคิดไปเช่นนั้นน่ะ เป็นเหตุให้พยาบาทหรือโทสะเกิดขึ้น เขาเรียกว่าปฏิฆานิมิต พระเจ้าก็เคยตรัสไว้นะดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปฏิฆานิมิตนี้มีอยู่ อันหนึ่งการกระทำให้มากซึ่งอโยนิโสมนสิการในธรรมนั้น นี่เป็นเหตุให้พยาบาทที่ยังไม่เกิดได้เกิดขึ้น และเป็นเหตุให้พยาบาทที่เกิดไปแล้วก็เริ่มหนักยิ่งขึ้น ปฏิฆานิมิต อารมณ์มันจะทำให้เกิดปฏิฆะมีอยู่ การกระทำอโยนิโสก็คือไม่ได้คิดไปด้วยเมตตาแต่คิดใน ในทางมุ่งร้าย หรือเพ่งโทษเขานั่นแหละเรียกว่าอโยนิโสมนสิการก็เกิดพยาบาท ถ้าพูดง่ายๆโทสะความโกรธเกิดเกิดเกิดขึ้น จากการที่เราไปเพ่งโทษเขาไปคิดว่าเขาไม่ดี เรื่องราวที่เขาไม่ดีก็โกรธ ทีนี้วิธีแก้ท่านก็แก้ง่ายๆเมื่อมันคิดไม่ดีมันโกรธท่านก็สอนให้เรามาแก้ในการคิดดี คิดดีคือคิดในเมตตาไง คิดให้เขาเป็นสุข เห็นไหม ปรารถนาให้เขาเป็นผู้ไม่มีเวรอย่าได้มีเวร ปรารถนาให้เขาเป็นผู้ ไม่มีการเบียดเบียนอย่าได้มีการเบียดเบียน ปรารถนาให้เขาเป็นผู้ไม่มีทุกข์อย่าได้มีทุกข์ ตั้งจิตให้เขามีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดถ้าเราคิดไปอย่างนี้นะ คิดไปบ่อยๆบ่อยๆเมตตาก็เกิด หรือนึกถึงความดีของเขา เรารู้แล้วว่าเราคิดไม่ดีเพ่งโทษเขาโทสะเกิด แต่ได้คิดด้วยเมตตาเมตตาเกิด วิธีแก้ก็จะไปคิด เพ่งโทษเขา ให้คิดในเรื่องเมตตา เมตตาพรหมวิหาร แล้วเราคิดยังไง ก็คิดบ่อยๆท่องไปด้วยปากก็ได้สัพเพสัตตาที่เราท่อง หรือแผ่ชอบบุคคลไปก็ได้ปรารถนาเขาเป็นสุขนึกถึงความดีของเขา เราคิดให้ปรารถนาเขาเป็นผู้ไม่มีเวร อย่าได้มีเวร ปรารถนาเขาเป็นผู้ ไม่มีการเบียดเบียน อย่าได้มีการเบียดเบียน ปรารถนาเขาเป็นผู้ไม่มีทุกข์จะได้มีทุกข์ คิดไปขอให้เขามีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นคิดอย่างนี้บ่อยๆว่าเขาก็น่าสงสารเนาะ คนในโลกก็เป็นอย่างนั้นแหละมีคนดีบ้างคนชั่วบ้างใครมันจะไปดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคน เพราะนั้นคนที่ ทำให้เราไม่พอใจอ่ะ เขาก็น่าสงสารเพราะเขาไม่รู้เพราะความโง่ของเขาเขาก็น่าสงสาร แล้วสงสารตัวเองด้วยถ้าเราไปโกรธเขาเนี่ยตัวเราก็เป็นทุกข์ ไม่ดีเลยโกรธขึ้นมาเราก็ทุกข์ก่อน ถ้า ไปทะเลาะกับเขากับความทุกข์ก็แผ่ไปถึงเขาไม่ดีเลยแล้วก็ตั้งจิตแผ่เมตตา ถ้าเราควรจะออกจากโทสะนะ แต่ผู้ที่ จะเจริญเมตตาได้ดี ได้ดีนะคนนั้นต้องเห็นโทษของความโกรธ ถ้าไม่เห็นโทษของความโกรธนี่ คนไม่ขยันแผ่เมตตาหรอก ถ้าใคร เห็นว่าโกรธอะไรเป็นทุกข์ ไม่เป็นสุขเลยทุกข์ เร่าร้อนกระสับกระส่าย มันก็ไฟไหม้ใจ ถ้าเห็นได้อย่างนี้นะมันจะจะมันไม่อยากทุกข์หรอกมันอยากออกจากความทุกข์ จิตมันจะขยันเมตตา แต่บางคนมันไม่เห็นนะเพราะมันโกรธเป็นนิสัย อยู่บ้านก็โกรธในครอบครัว มาปฏิบัติธรรมก็หงุดหงิดโกรธในคนที่วัด แล้วโกรธจนชินอ่ะชินกับความทุกข์อ่ะ เลยไม่รู้เลยว่า ความโกรธเป็นทุกข์ เมื่อไม่เห็นว่าความโกรธเป็นทุกข์ มันจะคิดหนีจากทุกข์ได้ไงมันก็เพลินไปในทุกข์ ก็กลายเป็นโทสะจริต สร้างความเดือดร้อน อยู่บ้านก็ทำให้บ้านเดือดร้อน มาวัดก็ทำให้วัดเดือดร้อนครูอาจารย์เดือดร้อน เนี่ยพวกนี้ก็ว่า ไม่รู้จัก อันไหน เป็นทุกข์ อันไหนเป็นสุขอันไหนเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล ถ้าไม่รู้จักทุกข์ไม่รู้จักทุกข์ว่าตัวไม่รู้จักว่าโทสะเป็นทุกข์ยาก ที่จะเดินเมตตาได้คนจะเดินเมตตาได้เนี่ยมันต้องเห็นโทษของโทสะอย่างจังเลย เหมือนกับไฟ เหมือนกับไฟที่ไหม้บนศีรษะ มันอยากจะดับไฟทันทีเลย แต่นี่เห็นคนจะเอาไปได้ง่าย วิธีออกจากโทสะก็คือมันโกรธมารู้ให้ทัน แล้วก็เจริญเมตตาประกอบ คิดเมตตาคือการคิดในแง่บวกนั่นแหละ คิดยังไงก็ได้ให้เขาน่ะน่าสงสารไม่น่าไปโกรธเขานั่นแหละ แต่ละกลางๆท่านก็ตั้งไว้ ปรารถนาเขาเป็นผู้ไม่มีเวรจะได้มีเวร เป็นผู้ไม่มีการเบียดเบียนจะได้มีการเบียดเบียนขอให้เขาเป็นผู้ไม่มีทุกข์ อย่าได้เป็นทุกข์ ขอให้เขาจะมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดที่หลักกลางๆเราจะ คิดออกนอกกรอบนี้ก็ได้ไม่ใช่คำนี้ก็ได้ใช้คำอื่นก็ได้โทสะจะลดลง เราทำบ่อยขนาดไหน เราต้องดูว่า โทสะในใจเราเยอะไหม ถ้ามันเยอะรบกวนจนเจริญสมาธิก็ไม่ได้ อยู่ก็เป็นทุกข์ ถ้าอย่างนี้เราต้องเจริญให้มาก ตลอดเวลาเลยยิ่งดีเอามาเป็นกรรมฐานเอาเป็นวิหารธรรมเลย ตื่นขึ้นก็แผ่เมตตาก่อน เรียบร้อยแล้วก็แผ่ไปเป็นอปมัญญา ตอนเที่ยงก็แผ่ตอนบ่ายก็แผ่ตอนเย็นก็แผ่ใช้เมตตาเป็นอารมณ์จนกว่ามันจะคลาย อาจจะหลายวันหรือเป็นเดือนหรือหลายเดือนหรือเป็นปีถึงจะลดนะ ไม่ใช่จะลดง่ายๆในกิเลสมันเหนียวแน่นมาก หลักเจริญเมตตาถ้าเรายังไม่เข้าใจก็ไปดู ในช่อง YouTube ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนป่าหลวงพ่อเสน่ห์ เจ้าหน้าที่เขาทำไว้ ไปตรง playlist มันจะมี playlist อยู่ตรงพรหมวิหารเสียก็ไปดูวิธีเจริญเมตตา พระอาจารย์พูดไว้เยอะสามสิบกว่าเรื่องมั้ง เกี่ยวกับเมตตา วิธีวิธีแผ่เมตตาจะผู้ใหม่ก็เริ่มต้นที่เมตตาเจโตวิมุตติ หลักก็คือหนึ่งให้เห็นโทษของความโกรธ และเห็นประโยชน์ของเมตตาต้องเห็นโทษของความโกรธก่อน สองก็แผ่เมตตาให้ตนเอง เพราะเรานั้นก็เป็นสัตว์ตัวหนึ่งก็น่าสงสาร โกรธมาแล้วก็ทุกข์เหมือนกันต้องแผ่เมตตาตัวเองก่อน เพื่อเป็นสักขีพยานว่าเราก็รักสุขเกลียดทุกข์ คนอื่นก็เหมือนกับเรานั่นแหละ ต่อไปก็อันที่สามก็แผ่เมตตาให้คนที่เรารัก แผ่คนที่เรารักเมตตามันเกิดง่ายถ้าไปแผ่ศัตรูเป็นแต่โทสะนั่นแหละให้เลือกคนที่เรารักอย่างเช่น เราแผ่ลูกหลานเนี่ยเมตตามันเกิดง่าย แผ่คนที่เรารักจนเมตตามันเกิด ข้อที่สี่ก็แผ่ไปแก่คนผู้รักกันมาก ต่อไปข้อที่ห้าแผ่ให้บุคคลเป็นกลางกลางคือไม่รักไม่ชัง ข้อที่หกสุดท้ายแผ่เป็นอปมัญญาไม่เลือกเลยอปมัญญาอย่างเช่น แผ่เมตตาสิทธินี่ก็จะเป็นอปมัญญา โดยสัพเพสัตตาเนี่ยเป็นอปมัญญาทั่วไป ถึงแก่บุคคลที่เราไม่ชอบ นี่ว่าโดยหลักนะถ้ารายละเอียด ก็ไปฟังใน ยูทูบ อันนักปฏิบัติธรรมต้องตรวจสอบตัวเองเสมอว่า จิตเราเป็นกุศลหรือหรืออกุศลต้องรู้ อย่างเช่นวันนี้ยกตัวอย่างอกุศลคือโทสะบางคนไม่รู้เลย ไม่ใช่บางคนหลายคนเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่รู้หรอกอยู่กับความโกรธ อยู่ความหงุดหงิด อย่างเช่นอาการงอนอย่างเงี้ย เออ พวกนี้โทสะทั้งนั้นน่ะซ้อมเป็นนรกทั้งนั้นเลยพวกนี้ เป็นตัวอย่าง ตัวอย่างโทสะเห็นง่าย เมื่อเราเห็นแล้วทีนี้เราก็ เจริญธรรมก็ไปแก้มัน กิเลสทุกตัวให้รู้ทันน่ะราคะมาก็รู้ทันโทสะมาก็รู้ทันโมหะก็รู้ทันมันดับหมดแหละ โทสะเนี่ยเรารู้ทันมันดับแต่ถ้ามันมาบ่อยเราต้องเจริญเมตตา เมื่อเจริญเมตตาบ่อยบ่อยบ่อยแล้วก็เมตตามันเกิดขึ้น ใครทำอะไรให้มันก็ไม่โกรธ ก็อยู่เป็นสุข เจริญกรรมฐานก็ง่าย ถ้าไม่มีเมตตานะ อยู่ก็เป็นทุกข์เจริญกรรมฐานก็ไม่ได้ สังเกตก็ได้ว่าเราเป็นคนโทสะจริตไหม อยู่กับครอบครัวครอบครัวทำอะไรไม่ถูกใจเล็กน้อยก็โกรธอย่างเงี้ย อย่างโทสะจริต อยู่กับเพื่อนเพื่อนทำอะไรไม่ถูกใจก็โกรธ ถือนั่นแหละเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเป็นวันเขาไม่ทิ้งนั่นแหละโทสะจริต เคยบอกตัวเองว่าโอ้เราเป็นคนโทสะจริตไม่ดีเลย ต้องรีบแก้ไข วันนี้จึงกล่าวให้ฟังให้พวกเรารู้ทันจิตตัวเอง ว่าเรามีอะไรครอบงำอยู่เรารีบแก้ไข วันนี้ยกตัวอย่าง โทสะมันเยอะแต่ละคน แต่ละที่ให้รู้ทันโทสะเลยแก้ ถ้ามีเมตตามากมันจะเจริญในธรรมนะ พระพุทธเจ้ายัง แสดงในสงฆ์ตั้งสิบเอ็ดอย่าง อานิสงส์ของผู้เจริญเมตตา หนึ่งหลับเป็นสุข สองตื่นเป็นสุข สามไม่ฝันร้าย สี่เป็นที่รักของมนุษย์ ห้าเป็นที่รักของอมนุษย์ หกเทวดาย่อมรักษา เจ็ดไฟก็ดียาพิษก็ดีสัตราก็ดี ย่อมทำอันตรายไม่ได้ แปดจิตเป็นสมาธิได้เร็ว เก้าสีหน้าผ่องใส สิบเวลาตายไม่ขาดสติ สิบเอ็ด ถ้ายังไม่บรรลุคุณธรรมวิเศษยิ่งยิ่งขึ้นไป ย่อมเป็นผู้ก็ถึงพรหมโลกคือจะไปเกิดเป็นพรหมเห็นไหม เนี่ยได้ทรงเมตตา ท่านใคร เป็นพวกโทสะจริตก็ให้ตรวจสอบไปแก้ก่อนจะสายเกินไป หรือใครเป็นจริตอย่างอื่น ก็ต้องแก้พวกราคะจริตก็ต้องแก้ โมหะจริตก็ต้องแก้แก้ถูกต้อง แต่แก้ได้ถูกต้อง จะรู้ตัวเองได้ขนาดไหนเราต้องดูจิตตัวเอง สังเกตจิตตัวเองบ่อยๆว่าราคะเกิดบ่อยไหมโทสะเกิดบ่อยไหมโมหะเกิดบ่อยไหม โมหะเกิดบ่อยไหม ถ้าตอนนี้เกิดบ่อยๆแต่ละวันเนี่ยเราเป็นจริตนั่นแหละต้อง เข้ามาแก้ไขตามที่กล่าวมา ไปดูกันเอาเอง